สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างขี่รถมาทำงานบ้านหินแปงเนาะค่ะ ก็แวะป่าก่อนเนาะค่ะ แวะป่ายูคาก่อนเนาะค่ะ หาเห็ดขมไปด้วยเนาะค่ะ ระหว่างขี่รถมานำทางเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังออกดอกเล็กๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะค่ะ นี่ ดอกเล็กๆอย่างนี้เนาะค่ะ ก็เก็บเลยเนาะค่ะ ดอกกำลังพอดีเนี่ยแหละค่ะ ดอก อันนี้คือดอกเท่านี้แหละพอดี พอดีกินดอกละคำเลยเนาะค่ะ นี่ ได้แล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนี่ค่ะ ออกเยอะมากเลยเนาะค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร น่าจะกินไม่ได้เนาะค่ะ ค่ะ แวะดูเห็ดขมเนาะค่ะ ระหว่างมาทำงาน <laughs> หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ดูว่าจะได้พอแกงไหมเนาะ ค่ะ อันนี้ต้องปืดหาแล้วค่ะ ปืดหาอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ ปืดหาอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ดอกจะประมาณนี้นะคะ กระดอกกำลังงามค่ะ นี่คือเห็ดขม แกงอร่อยมากนะคะ นี่ เจอเยอะเลย <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ค่ะ เจอเยอะเลยเนาะค่ะ กำลังออกเนาะค่ะเนาะ เห็ดกำลังออก อันนี้คือน้องตั้นจะไม่ดึงเอาเนาะค่ะ จะปาดเอาอย่างนี้เนาะค่ะ เพราะว่าให้มันมีเชื้ออีกเนาะค่ะ ให้มันมีเชื้อเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะ จะตัดเอาอย่างนี้เลย อันนี้คือดอกกำลังดีค่ะ ดอกเล็กๆเนาะค่ะ ต้องได้เขี่ยหา เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างใต้ใบตองเนาะค่ะ อยู่ใต้ใบตอง นี่ค่ะ ดอกเล็กๆอย่างนี้เนาะค่ะ ตัดเอาเลย ค่ะ อันนี้คือกำลังเริ่มออกนะคะ เห็ดกำลังเริ่มออก นี่ค่ะ ไม่ต้องรอให้ใหญ่ เอาดอกเท่านี้เลยค่ะ จะได้อร่อย ค่ะ เราจะไม่ดึงเอาเนาะค่ะ เพราะว่าจะให้มันมีเชื้อเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่แล้ว นี่ค่ะ ดอกใหญ่แล้วดอกนี้ ค่ะ นี่ค่ะ ต้องไปช้าๆนะคะ ไปช้าๆ เพราะว่ามันรก ต้องปาดเอาอย่างนี้เลย จะไม่จิ้มนะคะ ว้าย <laughs> นี่ค่ะ เขี่ยไปเขี่ยมาดอกหักเลย ดอกหักเลย นี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะค่ะนี่ ไม่รู้เห็ดอะไร ออกเยอะเลยค่ะ อันนี้ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะค่ะอันนี้ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่ ยุงก็หลายหลายเนาะค่ะ ยุงหลายคัก ยุงหลายคัก โอ้โห เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว นี่ นี่ ว้าย หักเลย หักเลย หักเลยค่ะ หักเลย นี่ค่ะดู ค่ะ ดูขา ขาเห็ดเนาะคุณอะ ดอกบักเหยื่อค่ะ ดอกบักเหยื่อเหยื่อคักเนาะค่ะ นี่ค่ะ ออกเยอะเลย นี่ค่ะ จะเขี่ยออกให้ดูนะคะ เอาใบตองออกให้ดูก่อน นี่ค่ะ ถ้าออกเยอะจะออกอย่างนี้เลย ค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลย นี่ค่ะ เยอะเลย นี่ ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ ออกเยอะเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ดอกงามมากนี่ค่ะ นี่ ดอกงามมากเลย ค่ะ เก็บก่อน เว้าดังก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะย่านเพิ่นได้ยินนำ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากงามมากเลย งามมากเลย นี่ค่ะ ได้แล้วประมาณ1ถ้วยเนาะค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะ กราบสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลย เยอะเลยเนาะค่ะ นี่ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ